เริ่มต้นสัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายน 2564 นะครับ เข้าสู่กลางปีอย่างเป็นทางการนะครับ สัปดาห์นี้มีรถมาให้เลือกถึง 10 คัน สวยๆ ทุกคันเลยทีเดียวกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์สัปดาห์ที่ 58 นะครับ มีทั้งรถคูเป้นะครับ มีทั้งรถซีดาน มีตัวเปิดประทุนรถ SUV รถหายากนะครับ และที่สำคัญมีรถเลขไมล์น้อยหลักร้อยกิโลเท่านั้นนะครับ ยังไงสัปดาห์นี้ห้ามพลาดเด็ดขาด แต่ก่อนจะไปรับชมคลิปเต็ม เดี๋ยวเรามาดูรถไฮไลท์เข้าใหม่ประจำสัปดาห์กันก่อนเลยครับ
GC on the track, boy.
สามารถเข้าไปชมคลิปเต็มได้ที่ YouTube BENZ NK Channel นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้เราด้วยนะครับ กดตามลิงก์ด้านล่างและไปอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์กันเลยครับ